โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมกังฟูครับ วันนี้เราเอาลูกซองแคสซี่เวฟมาเล่นในด่านมัมมี่เนาะ ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอเค และเหนือสิ่งอื่นใดครับ เราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ เดี๋ยวจะแปะรูปแล้วก็เฟซเขาไว้ให้ในคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวรอคนเป็นมัมมี่สักครึ่งห้องเอ้ยเราจะวิ่งหนีมันมาก อุ้ย ได้คิวเฉยเลยเว้ย เรียบร้อยอะ ต้องบอกกันเลยว่าลูกซองตัวนี้มัน ยิงไม่ได้กระเด็นมากนะ ยิงเหมือนปืนปกตินั่นแหละนะฮะ ปุ๊บ มันวิ่งข้ามได้นะ ค่อนข้างเร็วครับ เฮ้ย เอากำ sorry เพื่อน อาจจะมีเสียงรบกวนต้องขออภัยเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ่ายตอน สิบเอ็ดโมงนะ
แน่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 
คนที่บ้านทำกิจกรรมค่อนข้างเยอะ ก็เลยอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ
แน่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 
<laughs> เราจะแพ้อยู่ตัวเดียวนะครับ เราจะแพ้ตัวล็อกนะมัมมี่อะนะครับ ตัวอื่นเราจะไม่แพ้ไม่กลัวเลยนะ แต่ตัวล็อกยืนนิ่งๆงี้ก็ชิวๆไปครับ ปุ๊บ ประมาณนี้ฮะ เฮ้ยมันก็ยิงไกลกระเด็นไกลอยู่แล้วเนี่ย ทำเป็นเล่นนะ อย่าไปยืนใกล้ตัวล็อกนะ มันล็อกได้นะ แล้วแล้วโดดหนีเลยฮะ อยู่ไม่น่ารอดแล้ว ฟุบ โอเค ไปแล้วครับ อยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่ฮะ ไม่ถึงวะ อืม อย่าโดนตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกยังคงเป็นตัวที่น่ากลัวเหมือนเดิมนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอ้าโดดตัน
เยอะจังอะลูกพี่ เออเรียบร้อย
ไม่ ไปไหน
ขึ้นแมงบนไม่ได้อะ <laughs> มีตัวอยู่ข้างในห้องก็เลยโดดลงมาแม่งเลย โอเคครับ มาต่อวินที่สองฮะ จัดไป เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะลงประมาณบ่ายสองบ่ายสามอะ งานรีบอะเดี๋ยวตัดมาให้ เดี๋ยววันอาทิตย์ไม่มีอะไรดูกันครับ ใครยังไม่ย้อนไปดูคลิปในช่องก็พยายามย้อนแล้วกันครับ เพราะว่า ทุกคลิปผมค่อนข้างตั้งใจทำหมดทุกคลิปเลยนะ ไม่มีคลิปไหนที่ไม่ตั้งใจทำเลยนะครับ ปุ๊บ ระแวงขวาไว้ด้วยก็ดีนะ ส่วนใครนะถ้ามีของเกียร์อะไรอยากให้ผมไปเล่นเงี้ยพวกนิวคงนิวเคลียร์อะไรเงี้ยทักเพจมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ลองเอ้ยทักเพจมาได้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าเรายิงให้มัมมี่เรามันจะฮิวให้มัมมี่ป่าวะ อ่ะเอาไป เอาไปเพื่อน เอาไป ช่วยสุดๆแล้วนะ <laughs> เราต้องช่วยมัมมี่นะตอนนี้เราจะได้วิ่งหนีมันๆนะครับ บึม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  พก แปดจุดห้า นี่เป็นพกอะไรที่เกรียนมากเลยนะพกตัวนี้ ทั้งฮิวเลือดทั้งยิงแรง ยิงรัวด้วยเนี่ย เดี๋ยวดูตัวล็อกก่อนนะครับเราต้องไล่ดูตัวล็อกก่อนถ้าเจอตัวล็อกเราต้องหนีถ้าไม่เจอตัวล็อกเราก็วิ่งเลยฮะ นี่สบายสบาย ปุ๊บ เนี่ย ถ้าเจอประมาณนี้ถ้าไม่เจอตัวล็อกก็ชิวๆไป ตัวล็อกอยู่ข้างบนนะ เขาล็อกเราแน่นอน หนึ่งนะครับ โอเคใต้ตีนเราตัวหนึ่ง บึ้ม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 อ่านไปเพื่อนมีตัวขึ้นมาแล้วปะ นี่ไงมาแล้ว อะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับ ทำอะไรครับทำอะไรครับผม เอาพกยิงไปก่อนแล้วกัน น่าจะถ่วงเวลาได้เยอะกว่าลูกซองเดี๋ยวลูกซองเราไปวิ่งหนีแล้วกันครับ พกเราไว้ละต้านมัมมี่ตอนนี้ต้องหนีอะ โอ้ย
สวัสดีเจ้า
เสียงไล่ข่วนข้างหลังมาเลยเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเรามาอยู่ข้างบนสะพานนะเพื่อนครับหลังเข้าเพื่อนหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
หลังหลัง
เออ จัดไป เรายิงต้านให้เพื่อนแล้วกันให้เพื่อนยิงสี่รูไปนะครับเฮ้ยฆ่าตัวนี้ผมทีเออจัดไป ฆ่าผมทีฆ่าผมทีตัวนี้โคตรโคตรเกลียด
อ่าฮ่า สวัสดีครับ
เฮ้ยอ่ะจุ๊บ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  ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วเพื่อนแตกอีอยู่ทำไมล่ะครับ อยู่ทำไมล่ะครับ ไปแล้ว เรียบร้อยอ่ะคนน่าจะชนะแล้วตอนนี้ สี่วิแล้วนะครับน่าจะฆ่าไม่หมดหรอกนะครับ โอเคเฮ้ย โอเค
นะ
ดีไม่โดนล็อกหืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมเป็นมัมมี่มาบ่อยมากเลยก่อนอันนี้ก็ถ่ายไปแล้วนะครับรอบนึงแต่ว่ามันเป็นมัมมี่ก็เลยแบบเออเอาออกไปดีกว่าเราถ่ายตอนนี้มันไม่ได้เป็นมัมมี่ แบบอัดปุ๊บแม่งเป็นเป็นมัมมี่ปั๊บเลย นี่ไงเอาจัดไปเพื่อนเฮ้ยเราต้องช่วยมัมมี่นะ เอาไปเพื่อนเอาหิวให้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  <laughs> เราต้องช่วยมัมมี่ต้นเกมเดี๋ยวจะได้โดนไล่ล่าสนุกสนุกครับ ไปเพื่อนเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวฮิวให้ จัดไป เฮ้ยอย่ามาไล่กูสิเพื่อนไปนู่นกูใส่ฮิวให้นะเว้ย ฮิวให้ฮิวให้ฮิวให้ไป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  อย่ามาล่ากูกูใส่ฮิวให้อ่าได้ล่าอย่างงี้ ตกใจหมดนึกว่าตัวอะไรโดนทับหัว นึกว่าผีกระโดดทับหัวอย่าผวนนะฮะ อย่าผวนเด็ดขาด ฟาโลน่าจะอยู่ตรงนี้เยอะเอาเอาเลยเอาเลยเอาเออสวย จะไปฮะ ระเบิด แต่สี่ลูกตัวนี้เราเก็บไว้ดีกว่านะครับเขาเอามาเป็นหน่วย support เรา เออยิงให้ยิงให้ยิงให้เอาเอา นั่นแล้วกันช่วยยิงต้านให้นะกันนะให้เขาอิ่มอิ่มนะ อิ่มอิ่มหน่อยเพื่อน
อย่างนี้ต้อง
เอ้ยจุ๊บจุ๊บ เออเอาเดียวสวย เพื่อนเราอิ่มเราก็สบายฮะ เรียกเราว่าตัวชงแล้วกัน เราชงเพื่อนก็อิ่มฮะ แค่เราชง ปุ๊บ ไม่น่าตามทันนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอะไรล่ะ เรียบร้อยอย่างงี้กด
เอ้ย
F ไปอย่างงี้ก็เรียบร้อยเลยฮะ
โทษที
โอเคไม่มีตัวล็อกก็พอใจแล้วฮะ ไม่ตัวล็อกก็ยืน เอ เอฟ เค อย่างนี้ผมนี่ยิ้มหวาน โอ้ยอัพอึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเค ไม่เชื่อเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น รู้เร็วมาก โอ้ย
ไอ้
เรียบร้อยฮะ
แต่มันจุก
โดนดัก โอเคครับมาตอนนี้นะตอนนี้ผมถือค้อนโยเนียมาด้วยครับ ผมคือผู้ที่คู่ควรนะ เกี่ยวกันไหมเนี่ย
เอ้ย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  อย่าตันกันตรงนี้ไป เอ้ย
ไปกี้เหล็กไปกี้เหล็กไปกี้เหล็ก เฮ้ยใครเป็นอ่ะ
นี่ไงใครเป็นอะรู้ไหมล่ะ
ไม่ใช่ผมอะ
โอเคผมเบาเสียงอะไรคนพูดละเฮ้ยโอ้โห มาอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลยเรียบร้อยเพื่อนไม่ได้มองหน้ามองหลังอะ มัวเลยยิงเพลินนะ เราเล่นอยู่บนตึกแล้วกัน จัดไป มีแผนกดูหลังให้เรียบร้อยฮะโอเคเรารออิ่มเลยฮะ ไม่ใช่รออิ่มนี่รอหนีรอเกียน เฮ้ยมันจะตบเพื่อน เฮ้ยหลังแตกชิบหายแล้วมันล็อกกูทำไมเนี่ยเอ้าเวนเวนละ โอ้ยชิบชิบหายแล้วฮะอยู่ไม่ได้แล้วครับ ไปแล้วฮะอยู่ไม่ไล่ เอาชิบหายบนสะพานมีเจ้าที่หนีไปที่อื่นแล้วกัน ไม่มีใครมาตบหรอก ล็อกทำไมครับล็อกทำไมครับ โอ้ย ชิบหาย โดนดักตบเฉยเลยครับ โอเคอยู่ข้างบนตัวหนึ่งต้องโดดลงมาแล้วแหละ โอเคเรียบร้อยครับ ข้างบนมีหนึ่งตัวว่าเห็นไล่ตบมันอยู่ นวลมากนะเดี๋ยวตามมันนัวขึ้น ตามมันนัวด้วยดีกว่า เฮ้ยตัวเดียวมันจะตบ อะไรยากเย็นขนาดนั้น เหลือตัวท้ายแล้วครับ มิสเตอร์บี เบียโบบาบีอ่านว่าอะไรวะเนี่ยบีอะไรมั้งเออ เบเหรอเบอร์เบอร์อะไรก็ไม่รู้ไม่อ่านละเว้นเว้นหัว เบอร์ไปแล้วกัน มีว่าบนสะพานไอ้มีว่าบนท่อ น่าจะมีขึ้นแย่งกันขนาดนี้ มีเหรอวะ มีเหรอวะ มีปะ เออสวยครับ มันไม่มีอะเนาะ เขาพูดอยู่ในท่อไม่มี จัดไปครับมาต่อที่วินนี้แล้วนะ ใครเป็นวันนี้อ่าเรียบร้อยพบคนเป็นหนึ่งนายจะมายิงผมเอ้ยจะมาฟันผม ยากนะล่ารางวัลก็ไม่ได้นะจะบอกให้จังหวะนี้ เอาผมยากหน่อยเอาผมยากหน่อย ถ้าไม่เล่นทีเผลอ บอกเลยวิ่งทั้งวันน่ะ วิ่งมีคนดีดเลยฮะ เอาจะไป โอ้โดนแฟด โอเค สุ่มๆทางมาครับ เรียบร้อยครับ อือหือตึกแตกเรียบร้อยครับ มีตัววิ่งตามเรามา อยู่หลังเฮียเฉินไว้แล้วกันนะเอ้ยตัวล่องหนนะโอเคเรายิง support ให้เขาแล้วกันครับ น่าจะใกล้ตายละไอตัวล่องหนเมื่อกี้ เฮียโอเคเฮียจัดการมันแล้วฮะ support แล้วกัน support แล้วกัน หน่วย support หน่วยชงหน่วยชง อุ้ยเอ้าเรียบร้อยอะ โอเค เดี๋ยวไว้ได้ตบอยู่ พอกลับมาพอเล่นลูกซองแล้วกลับมาเล่นตัวมัมมี่ธรรมดานี่คือรู้สึกแบบวิ่งอืดไปเลยอะ ของมูวิ่งเขาไม่เงี้ยแต่ความรู้สึกผมมันอืดไปเลยนะฮะ เอาแล้วติดอะไรวะเนี่ย รอกระสุนหมดนะหมดแล้วหนึ่งตัวดันหลังให้หน่อยเพื่อนดันมา ดันมาดันมา โอเคดันมาดิเพื่อนต่อยทำไมอะ เพื่อ เดี๋ยวตัวละครังมาแล้วกันนะครับ ถ้า ยังมีโอกาสมาตบอย่างเงี้ยโอเคตัวละครังน่าจะ the best ครับ เอามาโป้งเน่งมันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปเดี๋ยวขึ้นไปเองเดี๋ยวขึ้นไปโป้งเน่งมันเองเพื่อนเอ้ยเราต้องไปโป้งเน่งข้างหลังก็ได้เนาะ ไปดิหลบหลบหน่อยหลบหน่อยเออเดี๋ยวผมโป้งเน่งให้ อืม เราวิ่งอ้อมมาได้ครับ ท่อมีสองตัวเพื่อนในท่อหน้าแตกอะวะ ตัวนี้อยู่ไหนวะ อืม นอนเนียนอยู่ปะวะ ไม่มีอะ โอเคแตกแล้วหมดแล้วเรียบร้อยครับเรามาต่อวินต่อมาฮะวันนี้มีอะไรในตัวผมลื้อหมดเลยฮะตอนนี้ <laughs> นี่ เอ้าเขาบอกมีดนี้มันเป็นมีดบักไม่ใช่หรอ น่าจะแก้บักไปแล้ววะ เนี่ยมีดเนี้ย ปกติฟันแล้วมันจะเสียงป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กอะ โอเคเขาเป็นนะไปอยู่ไกลเลย ก็พกตัวนี้ก็ยิงต้านมัมมี่ดีอยู่นะถ้าจำไม่ผิดเวลายิงมันจะ มันจะเป็นเหมือนปุ้งปุ้งปุ้งปะกระสุนระเบิดปะ เฮ้ยอ๋อนี่ไง ใช่วะ เออนี่ไงใช่ครับ ปุ้ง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 นี่ไงแรงมากด้วยได้คิวเฉย ก็เวลาคลิกขวานะมันก็จะปล่อยเป็นเหมือนลำแสงออกมาเนาะ ครับ จุดประสงค์เรามันล่ามาเกียร์มัมมี่ครับแต่ว่าตอนนี้มัมมี่น่าจะโดน คนยิงจนพุนแล้วตอนนี้ อืม เอาสองไปแล้วยิงมัมมี่แล้วกัน โอเค ไปเลยเพื่อน โอ้โหน่าสงสารมัมมี่มาก น่าจะแก้บั๊กเลยครับพกตัวนี้ นี่ไอ้มีดตัวนี้ดิไม่ใช่พก ปกติเวลาฟันมันจะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก หรือว่ามันคนละอันกันวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ไออันที่มันมีเสียงป๊อกแป๊กอาจจะไม่มีโลโก้นี่ก็ได้นะไอโลโก้ภาษาจีนอะ เชียตอนนี้คนเริ่มเป็นมัมมี่กัน สามสี่ตัวละ นี่ไงมันเกิดบนสะพานนะเรียบร้อยอย่างนี้ เราต้องสนับสนุนมัมมี่แล้วกัน เราจะไม่ยิงมัมมี่กันตอนนี้ให้มัมมี่ไล่ตบคนให้หนำใจก่อนนะ ถ้ามัมมี่โหดอะไรมันอะไรมันก็สนุกครับ ถ้ามัมมี่ที่แบบว่ายืน เอ เอฟ เค เงี้ยมันก็ไม่หนุกใช่ไหมล่ะ เกือบโดนตบหลังหืมดีมาดีมันแขนสั้นไปหน่อยนึง โอเค งงอะมัมมี่งง <laughs> หลังมาแล้วเพื่อน หวังว่าหลังคงยังมาไม่ถึงนะเพื่อนน่าจะยิงต้านได้อยู่นะ ลองเขาระเบิดนะครับอาจจะเด้งได้เลยนะ เด้งมาไปข้างล่างเงี้ย แต่ตอนนี้ยิงต้านไม่ก่อนครับ แต่เรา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 ต้องไม่เราต้องไม่ใช่สายนี่ครับเราต้องวิ่งเกียร์นะผม นี่มันต้องวิ่งอย่างนี้ต้องวิ่งอย่างนี้เราจะแคมไม่ได้นะ ชิบหายตัวล็อกปุ๊บนี่ไง อย่าโดนตัวล็อกก็พอครับ สูตรเราเหมือนเดิมเจอ ปืนอะไรก็แพ้ตัวล็อกนะฮะ หลังเหรอวะ What เสียงหลอน โอเคบนสะพานแตกกันละนาวแล้วแล้วตอนนี้ คนเป็นกัน เกือบจะทั้งห้องแล้ว โอเครอดเฉยเลยเว้ย เวลาหมดพอดีครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับผมขอตัดจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ